แล้วก็เขาก็มีลูกจนถึงตัด แล้วก็มาให้ลูกน้องราดอีกทีนึงแล้วก็เอาไอ้นี่ราดวันนี้เนี่ยมันก็ออกยอดให้หนูแล้ว
อืม
แต่ใบนี่คือรอดแล้วนะ
วันนั้นน่ะใบเหลืองเลย
รอดแล้ว
เหลืองแบบนี้เลยเหลืองอย่างนี้ทั้งต้นเลย
ถ้าใบแบบนี้คือรอดนะพี่กิ่ง
เนี่ย แล้วก็ ยังบอก
เหลืออยู่กิ่งเดียวเอง
พ่ อว่า เดี๋ยวหนูเอาปูนเอาไอ้ปูน
โบแคล
กินน้ำโอเค
โปรแคลใส่ก่อน ถ้ารอดก็ดี ถ้าไม่รอดเดี๋ยวมาสอยลูกทิ้ง
เออ
เขาก็ตัดไปแล้ว เนี่ยแล้วก็ออกยอดให้
โอ้ เห็นมันนะมันแทงปีใบอ่อนเต็มเลยข้างบน
ใช่ใช่
อืมใช่
ก็ดูพี่ดูง่ายๆเลยสาหัสมากดูโคนมันนี่
โอ้โห
อ่า
โล่งหมดทุกโคน
เนี่ยที่บ้านพี่เป็นหมดเลยตายหมดเลย <laughs> พี่ไม่รู้จักคุณนกอ่ะ
ใช่ จริง
โอ้ยเขาคุยกันหายกันนี่มาคุยตาย
เขาไม่ได้ใช้ไง
เนี่ย
เราไม่รู้จัก
ใช้ไม่ทัน
อ่า
ตกรถคนนี้
เป็นสาหัสจริงๆสวนหนูอะ
อืม
แล้วมันเป็นเชื้อบวบมันเคยมีคนเอาเชื้อจากสวนหนูไปอะมันกลายเป็นเชื้อผสมอะ 3ตัว
ไปตรวจเหรอ
ใช่อะมีคนอะเขาแบบว่าทำไมยาเขาอะมาใช้กับสวนเราอะไม่หายยาเคมีอะเขาเลยอาสาไปตรวจให้เขาก็น่ารักนะคะ
อืม
อืม
เอาอาสาไปตรวจให้กลายเป็นว่ามันเป็นฟูซาเรียมบวกไฟท็อปแล้วก็ ไอ้ราชมพูอะมันเหมือนแบบสปอร์มันเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาเขาบอกว่า
อืมอืม
เขาเลยแบบยาเคมีมันก็ต้องบวกตัวกันดื้อตัวสัมผัสตัวอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาแต่ว่าให้เขาก็แนะนำให้หมุนหมุนเวียนเวียนกันไปทีนี้อ่ะ
อืม
กว่าจะทำล็อกนี้เสร็จไอ้ล็อกนู้นก็เหลืองแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เนาะมันก็ต้องแบบเหมือนหาอะไรทางดินมาช่วยชะลอการเจริญเติบโตของเชื้อรา
ใช่ใช่ใช่อืมอืม
แบบให้เชื้อราเขาแบบอย่าเติบโตเก่งรอเราก่อนเราทำต้นเสร็จก่อน
อืมรอเราก่อนอืม
เพราะเราทำคนเดียวเหรอ
<laughs> แบบบางทีมันมีตรงนี้ใช่ไหมคะเราต้องขูดขึ้นไปอีกหน่อยนึงเนี่ยเราถึงจะเจอแม่
ใช่ใช่ อืม
ลูกน้องเขาอะคือเขาก็ทำตามพอดีนั่นแหละเขาก็ไม่
อ๋อ
อืมอืมอืมใช่
ได้ แต่ทีนี้เขาอาจจะละเอียดไม่เท่าเจ้าของ
อืมอืม
ทุกต้น <laughs> ของหนูทุกต้น
มีประวัติทุกต้นเลยเนี่ย
เดินดูเดินดูเยอะพอเห็นต้นเก่งมากเลยทำอะไรขนาดนี้
มีประวัติทุกต้น
เห็นน้ำขาวๆกระเด็นกระดอนเพื่อมในรถไถเลย
เออ
<laughs> ใช่
พี่แอบไปดูหมดแล้วเนี่ย
นั่นคือน้ำโปรแคล
เออ
ใช่
เมื่อกี้กระเด็นกระดอนขาวกระจุยกระจายเลย
ให้เขาคู่หนึ่งทำสำหรับทำต้นทุเรียน
อ๋อนี่เขาตักลาดเขาไม่ใช้
เอาแบ่งงานกันไปเลย
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
ก็ดีเนาะอืมอืม
คู่หนึ่งคืออาจจะแบบ ดูเหมือนไม่คุ้มค่างานหน่อยแต่ว่า ได้เน้น
อ่าอ่า
ๆเพราะว่าอีกสามคนเนี่ยทาพิษอีกสองคนเนี่ยเก็บกิ่งตายเผา
อ๋อแบ่งงานกัน
เดือนงานแล้วหนูก็เลยค่อยไม่ได้ออกไปไหน
นู่นครับ ใช้วิธีตักลาดเนาะ
อืม
ใช่ตักราดเอาบัวค่ะตักใส่บัวผสมน้ำกับถัง15 ลิตรอะ
โอ้โห
หนักถังขาวน่ะแล้วคน
ตัวคนยังขาวเลย
อืม
แล้วก็ผู้ชายเป็นคนเดินรถผู้หญิงเป็นคนผสมราด
อ๋อ
เอาแบบ
สุดยอดเลย
ตามสูตรเขาอะ
ตามสูตรเป๊ะ
อืมอืม
<laughs> เอาให้มันฟื้นก่อน
ๆครับ ง่ายไหมของเรา ทางดินสองตัวเอง
นะง่าย
ที่เหลือก็ทาต้นทาอะไรไปตามอาการทาอะไรไป
อืม
เนี่ยแตกหมดแล้วน่ะเห็นไหมรอยแผลแตกหมดแล้ว
ลั่นเลยอะพี่ผอเห็นไหม
ลาก
ใช่มันแตกมันก็ดีแล้วล่ะ
แล้วต้นแบกเป็นร้อยลูกเงี้ยพี่ผู้ชายถ้าหายไปทำไง
แตก โอ้โห
พี่ผู้ชายบอกอย่าหายเลยให้มันอยู่ดีนะ
แตกหมดแล้ว แล้วก็ไปแอบไปศึกษาจากในเน็ตมาหลายๆว่าจะใส่ไอ้ตัวนี้อีกทีเมื่อไหร่อายุกี่วันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็มาใส่เพราะว่าเราก็อยากให้เขาสวยไปด้วยตัดทุเรียนเราก็ลูกก็สวยไปด้วยเงี้ย
อืม
นี่เรียกว่าเนื้อชมพูของจริงเนี่ย
เราก็อยากให้มันแบบเป็นอย่างเงี้ย เสียดายเนาะจริงๆถ้ามันตายหนูอะเสียดายต้นมันใหญ่
ใช่ต้นใหญ่เสียดาย
ใหญ่มากต้นนี้
แฟนหนูเป็นคนฉีดทำ
เราทำเองเลยใช่ไหม
ใช่แล้วมันไม่หยุดนะคะที่แรกเราไม่เจอตัวนี้เนาะมันไม่หยุดเนาะมันก็ลามเป็นแฟนก็ปีนขึ้นไปจนเนาะจนเกือบถึงยอดอะทำแล้วก็เอาตัวแล้วพอตอนหลังก็เลยเอาตัวนี้มาฉีดดิน
อ่า
เหมือนพอเชื้อมันไม่ มันไม่เข้มแข็งมากพอมันก็ไม่ปีนขึ้นไป
เชื้อมันเริ่มอ่อนแอแล้วอะนะอืม
ใช่
มันไม่มีแนวร่วมแล้วไงเพราะเราสกัดทางดินหมดแล้ว
ใช่ใช่ อืมอืม
ไม่งั้นมันก็มีแนวร่วมดูดไปเรื่อย
ใช่มีแนวพอดินเค็มปุ๊บเอ้ากูเข้มแข็งอ่ะกูเก่งอ่ะกูมีเมียทำอีกแล้วกูขึ้นอีกแล้ว
ใช่ อ่าอ่า เอาอีกเออ
โอ้ยตายเราตาย
อย่าบอกว่า100 ลูกนะต้นนี้
เกินมั้งคะเกิน
<laughs> 100 กว่าอีกแล้วเหรอพี่ อ๋อ FC ดูเอาเองนะครับ
เดี๋ยวในกลุ่มเราอ่ะมีพี่ศิวัตรเนาะที่แกจะ เทคนิคการผสมคาเนี่ยค่ะ
โอ้
อ๋อ
ไว้แบ่งกันในกลุ่มเราเอาอยู่ ใช่ค่ะ
ส่องจนเมื่อยคอ
สวยนะ
มันสวยมากมันเป็นกลุ่มแบบ
สวยสวย
ลูก
ใครเป็นคนแต่งอะ
สองคน
ทำไมแต่งสวยเงี้ย
นี่ชมคู่งานนี้ชมคู่
สองคน
มันเป็นกลุ่มสวยเลยอะพี่
เพราะว่ากลัวลูกน้อง
อืม
แรกๆอ่ะมันบิดมันยังบิดไม่สวยไงหนูกลัวว่าลูกน้องจะไปเอาเสี้ยวไว้เพราะเสี้ยวมันจะเป็นเบอร์ซีเนาะ
อืม อืม
เราก็เลยแต่งเองก่อน
แล้วสังเกตลูกพี่กิ่งไหมมันไม่เป็นลับบี้ มันจะเป็นยาวสวยมันไม่ใช่ยาวแบบ
อ๋อหัวลิงอะเหรอ
แต่งเองหมดเลยใช่ไหม
อ๋อสวยอ่ะ
เป็นถือไกลคนละอัน ใช่แล้วก็แต่งบางทีก็นับแล้วก็ตัด แต่งต้นนู้นสวยนิ่งนะต้นนู้นจะเป็นรุ่นจะตัดแล้ว
อ่า
ฝั่งไหนคะพี่เก่ง
มีสวยกว่านี้อีกเหรอ
มีสวยอีก
ป่วยเหมือนกันใช่ไหม
อืม
โอ้โหเป็นไงพี่บอต้องแบบนี้นะ
ทุกต้นเลย
เนี่ย
แปลงเราต้องฟื้นแบบนี้นะ
ใบไม่พักเลยอ่ะ
เออ
โอ้โห
เนี่ยดูใช่ไหม
ใบอะไรนักหนาเนี่ยต้นเนี้ย แล้วก็เอาลูกอยู่หมด
นะเอาลูกอยู่หมด อันนี้รุ่นหลัง
ได้เทคนิคการดูดลูกยังไงพี่บอ
อืมใช่
ฮะ
ได้ครับ
ถามพี่กิ่งพี่กิ่งเอาลูกดูดลูกไว้กับต้นยังไง
ดูแบบไหนมันรัดอ่อนอย่างเงี้ยนะ
อาหารให้ถึงอย่างเดียวเลยค่ะ
นะ
อาหารให้ถึง
พี่พอเขาอาจารย์เยอะไงไม่รู้อาหารตัวไหน
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปกอใส่อาหารเกินแล้วมันจะทำให้ใบออกใบอันนั้นอะร่วงหนูทำมาแล้วแปลงเนี้ยร่วงทั้งแปลงเลยไม่เหลือสักลูกเลยหนูกลัวว่าใส่น้ำตาลไปใส่สาหร่ายไปใส่อะมิโนไปใส่ธาตุรวมไปอุ้ยใส่เกินไปเดี๋ยวมันเกินแล้วทำให้ออกใบเพิ่มอีกร่วง
อืม อืม อืม
เราใส่ไปจนฝ่าหนูสำหรับไอ้ความคิดของหนูนะหนูเด็กเนาะหนูคิดว่า เหมือนคนอะพอเรากินอิ่มแล้วอะเราก็จะพอไว้ให้คนอื่นกินมั่งทีนี้คือใบกินอิ่มแล้วมันก็จะเหลือแล้วเหลือให้ลูกมันก็จะ
อืมอืม มันก็จะเหลือให้ลูกอืม
ใช่เนี่ยหนูไม่เคยหยุดพวกอาหารเสริมให้เขาเลยอะ
อ๋อหมายถึงว่าป้อนทั้งใบทั้งลูก
อ๋อป้อนทั้งใบทั้งลูก
ใช่ป้อนทั้งใบทั้งลูกแล้วก็ไม่เคยลดตัวไหนเลย
อืม
เนี่ย
อืม
รุ่นเนี้ยเนี่ย100 กว่าลูกเหมือนกัน130มั้ง
อืม
โอ้โห
ต้นละเป็นร้อย
มันสองรุ่นนี่รุ่นนี้เอาแล้วเนี่ย
อัน
นะ
ฮะ
นี้จะเป็นรุ่นที่เขาหาเหมากันอ่ะ
อืม
รุ่นแรกเนาะ
ใช่
รุ่นแรกหมอนเนี่ย
แรก
โอ้ไว้เป็นกลุ่มดีจังเลยเนี่ย
แล้วเป็นกลุ่ม
เออสวย สังเกตดูเวลาไว้เป็นกลุ่มลูกมันจะคล้ายๆกัน
มันดึง
สังเกตไหม
อาหารเก่ง
เออมันจะดึงมาแล้วทรงเขาจะคล้ายๆกันทั้งกลุ่มเลย แต่ถ้าเราห้อยไปลาวๆนะลูกอะเดี๋ยวมาละไม่เป็ดก็ไก่
หนูไปดูในเน็ตอ่ะคนที่เป็นอาจารย์เซียนเขาบอกว่าถ้าเราส่งอาหารให้ใบอ่อนไม่เต็มที่อ่ะเขาจะไปดูดจากใบเก่า
อ๋อ
ดูดอาหารจากใบเก่ามาเลี้ยงใบใหม่แล้วใบเก่าจะหมดอายุทำให้ใบหลวงกลายเป็นต้นไม้ถอดใบแล้วลูกก็จะหลุดตาม
อืม อืมอืมอืม
นั้นเซียนเขาเอามาเล่าใน YouTube หนูก็ไปดูไปอ่านตามไปฟังเขา
ฝนตกละสบายเลยที่เนี่ย
สบายเลยมีคนไม่ต้องขึ้นน้ำยิปซัม
หวานไปแล้ว
ใช่ โอ้สวย
สวยมาก
ต้นนี้นางเอกทุกปี
อืม
อันนี้ก็ โปรแคป ขาวโบ๊ะไหม ขาวทั้งคนทั้งต้นไม้แล้วตอนนี้
ก็เอาปูน ให้ใส่ลูก
อื้อหือ
เนี่ย
เย็นนะคนไม่เยอะ
คนหล่อทำ หล่อทำ ทั้งหมดมัน400โคก600ต้นเนาะ ตรงนี้น่าจะ400ต้นข้างล่างเป็นหมอน
อันนี้เราซ่อมเฉพาะต้นใช่ไหมพี่กิ่ง
ซ่อมเฉพาะต้นค่ะ
ที่ว่ายังมีอาการอยู่เนาะ
มีอยู่2ต้นต้นนี้กับต้นนี้ที่เป็น2ต้นที่
นี่ตวงใส่บัวด้วยนะครับเรียกว่า ตามสูตรเป๊ะ โอ้โหขาวดีจังแฮะ ขาวกว่าคนข้างๆอีก
ลาดออกมาข้างนอกเลยพี่
เอาให้ถึงปลายเลยปลายโคกเลย ต้องกว้างหน่อยพี่กิ่ง
ว่างออกมาอีกหน่อยพี่เอ้ย
ต้องกว้างๆ เพราะว่าลากหากินมานี่ละ ใช่ พอไหมเนี่ยต้องเบิ้ลแล้วมั้ง
คนดูคนตัด
ขาวโบ๊ะครับขาวโบ๊ะ มันร้อนมันอะไรไหมโดนมือเราเนี่ย
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเนาะ
สองถ้วยตัก อืม
สองถ้วยยางก็ประมาณ2 กิโล
อ่า
2 กิโลกว่าๆถ้วยยาง
เอาน้ำหนึ่งถัง
เที่ยอีก
เอาอีกบัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเทไปใส่ตรงนู้นต้นเหลืองนู่น ไอ้บัวหนึ่ง นี่ไปตั้ง ทำอะไรนี่ แม่หกกระโคน
ครับ ของแท้ของแท้
อ๋อสองบัว
ใช่อันนี้มันไม่ว่าสูงเลย แล้วเนี่ยเตรียมไม่ใช่เท่เนี่ยขอบเนี่ยเออ
ตัวนี้ก็คือเป็นโปรแคลก่อน
ค่ะ
ส่วนตัวที่พี่ผู้ชายถือเนี่ย รอจังหวะหวานใช่ไหมพี่กิ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
รอจังหวะหวาน
รอจังหวะก่อน
เพราะวันเนี้ยบ่ายลมแรง
อืม
จะให้ลูกน้องหวานตอนเช้า
ครับ
เพราะว่า อยากให้ ใบมันออกเยอะ
ใบมันออก
อืมอืม
<laughs> ใบมันออกเยอะก็เลยอยากเอาแคลเซียมเข้าดินหน่อย กลัวกลัวแบบอยากให้ลูกเขาคมตลอด
อืมแล้วนี่กี่วันเนี่ย
เอ
กินน้ำเนี่ยละกี่วันถึงเราจะใส่ตัวนี้ได้
อ
เออ
ไปดู หนูไปดูใน YouTube อ่ะ
อ๋อ
หนูไปดูศึกษาเอาในนั้นหมดเลยเขาบอก 60-70 วันใส่ได้หนูก็สั่งมาเลย
อืมอืม อืม
หมายถึงอายุลูก
ลูก
อายุลูก
ไม่ใช่ว่าใส่ห่างกัน60 10 70 วัน
ใช่
อ๋ออายุลูก
หนูไปเปิดดูแล้วก็พิมพ์คำว่ายิปซัมใส่ระยะลูกเท่าไหร่เขาก็ขึ้นมาให้อินเทอร์เน็ตมันก็ขึ้นมาให้
อืม
เยอะแยะเลย
อืมอืม
หนูก็เลย
อาจารย์เพียบ
ใช่
จานกู
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ปู
อืม
Google นะ
ใช่
<laughs>
หนูว่าตามเน็ตงั้นเลยเพราะว่าเรา เด็กรุ่นใหม่อะหนูไม่ได้จบตรงสายตรงมาหนูไม่จบสายตรงมาหนูก็มาศึกษาเอา
อ่า เก่งนะเนาะ เด็กรุ่นใหม่
ทำไมพี่ผู้ชายนี่ใจร้ายเอาออกอีก4ลูก
กลัวเขาแบกไม่ไหว
มันเป็นกระดูก
เออใช่
แต่มันก็แบกเยอะอยู่นะ
ครับมันก็แบกเยอะตอนนี้
อันนี้ 30
น้องเด็ดเหรอลูกวันนี้
กี่ลูกอันนั้นอ่ะ
4ลูก
34
34
ครับ
อ้าวไปเทอมแล้วเหรอ
ต้นเดียวนะไม่ใช่ต้นคู่นู้นนะ
ต้นเดียว
แล้วต้นนู้นเท่าไหร่
ต้นนู้น27
27
โอ้ก็60อยู่ โคกนี้ สุดยอด อันนี้ก็คือโปรแคลที่พี่กิ่งพูดถึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ฉีดทางดินฉีดปูนทางดินคือตัวนี้
ใช่ ใช่ค่ะนี่คือ
เดี๋ยว ให้พี่กิ่งดูตรงนี้ครับ
ตัวนี้แหละค่ะ
เห็นไหม รุ่นนี้แคลเซียม 55% เยอะมากนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้มีซิลิคอนให้ด้วยมีแมกนีเซียมด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็นพวกธาตุอาหารที่จำเป็นกับพืชเขา
ค่ะ
เห็นไหมตัวนี้นะ
ค่ะ
โปรแคล บางคนไปซื้อปูนขาวผสมน้ำเพราะฟังผิดไง
<laughs>
เราก็เลยว่าเดี๋ยวตั้งชื่อโปรแคลแล้วกัน
ค่ะ
ให้ FC เขาจำง่ายๆกันหน่อย
ถังเล็กเนี่ยดีเพราะถังใหญ่ต้องเอานู่นยางนู่นมาลอง
ดี
หนัก
ทำให้แล้วค่ะ
เห็นว่าหลังเสียกันไปหลายคน
ใช่ลูกน้อง3 คนมาต้องเอาลงกับไอ้ยางรถยนต์
ทีนี้ง่ายแล้วสองคนก็กิ้งไป
ใช่
แล้วข้างในเรามีถุงหุ้มให้อย่างดี
ค่ะ
เห็นว่า
ไปแล้วใส่ข้าวสารแล้ว
คนงานเอาไปถังเปล่าไปใส่ข้าวสารเรียบร้อย
ใช่ เพิ่งฉีดไปแล้วก็ถังเปล่าเจ๊ขอเอาไปใส่ข้าวสาร
สุดยอดเลยอะใครสนใจโปรแคลปรับปรุงดินก็ติดตามคลิปพี่กิ่งนะ
ค่ะ
ก็มีอธิบายการใช้งานใช้ให้ต่อเนื่องอะไรยังไงนะครับผมเอา
พี่กิกไม่ขายนะจ๊ะให้ความรู้อย่างเดียว
คนขายยืนอยู่นู่นนะครับ
คนขายอยู่ตรงนี้คนใช้อยู่ตรงนั้นโอเค
ใช้อยู่ตรงนี้ค่ะ
จ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ